สวัสดีครับป้าบังออนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าบังออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าบังออนสวัสดีครับ
ตามต่อป้าบังออนครับ
จ้า
FC ฝันแนวไหนครับคุณป้างวดวันที่16นี่ครับตุลาคมครับ
งวดวันที่16เนาะ
ครับ
แม่นล่ะ มันก็ฝันต่องวดล่ะเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เลยต่องวดเลย
แม่นฝันต่องวด
ครับ
จักแม่นแต่ว่าก็คือจั่งจักไปไสดอกย่างปรากฏว่าไปเห็นคนหลายอยู่ก็เห็นเด็กน้อยน่ะมันแนมเบิ่งผู้น้อยผู้หญิงนะมันยิ้มใส่บัดทีนี้ก็เลยว่าแนมเบิ่งหน้าเจ้าของก็แนมเบิ่งเอ้ยอีนางนี่คือแนมเบิ่งหลายเทื่อแท้ก็เลยว่า เอ้ยบอกเลขยายแหน่ติล่ะก็เลยว่าคือแนมเบิ่งดุแท้มันก็ยิ้มมันก็เลยว่าอั่น667มันว่า
667บ่ครับ
แม่นบอกเลขว่า667เด้อมันว่า
ไปครับไปเจอกันครับเด็กน้อยนี่อยู่ไสก่อนนะครับ
จักแม่นเป็นงานเป็นอิหยังดอกประมาณว่า เป็นเรือนงานเรือนหยังนี่ล่ะแต่ว่าเด็กน้อยน่ะมันก็ไปเล่นน่ะนะมันแนมเบิ่งมันก็แนมเบิ่งมันก็เลยยิ้มใส่เอ้ยอีนางนี่คือยิ้มใส่แม่ใหญ่น้อก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเลขมาแบบนั้น
โอ้ อ๋อ ครับไปงานศพบ่ครับหรืองานแต่งงานหรืองานผูกแขนนั่นนี่หรือบ่ฮู้
มัน ก็งานว่า จักสิ ก็บ่รู้ว่างานหยังแต่ว่ามันเป็นงานล่ะ
โอ้แต่เป็นงาน
เออเป็นงานล่ะมีคนหลายปรากฏว่ามีคนหลาย
ครับ
บัดนี้เด็กน้อยก็ประมาณว่าอายุอั่น14ปีนี่ล่ะเด็กน้อยน่ะ
โอ้เด็กน้อยอายุ14 ปี
ก็บ่แม่นน้อยแท้เดะน้อยส่ำสิเป็นสาวนี่ล่ะมันก็ยิ้มใส่ยิ้มใส่นะ
ครับ
ก็คิดว่าก็คือสิบอกมันบอกเลขมาแบบนี้มันก็สิถูกตั่วเด็กน้อยบอก
แม่นๆครับ
อืมบ่ได้
667เนาะครับ
แม่น667
สองตัวเพิ่นฮ้องบอกบ่ครับ
สองโตนี่เพิ่นบ่ได้ร้องบอกเพราะว่าเพิ่นเว้านำจั่งซั้นน่ะเจ้าของก็รู้เมื่อนะ
โอ้ครับ
มันก็รู้เมื่อขึ้นมามันก็ได้แค่เลขตัวเดียวจั่งซี้
ครับ
มันก็บ่ได้ฝันต่อฝันหยัง
อายุเพิ่นประมาณ14ปี
แม่น
อันป้าบังออนอายุจักปีล่ะครับตอนนี้
อั่นปีกายมันก็53เนาะก็สิย่าง54นี่ล่ะ
53ย่าง54บ้านเลขที่ตัวใดครับบ้านเลขที่102เนาะ
แม่น 102 จ้า
อืมแต่ที่สำคัญเด็กน้อยเพิ่นก็บอกแล้ว
เพิ่นบอกแล้ว
ครับ
มันเป็นงานเป็นหยังหั้นนะ
อืมเป็นงาน
ก็สิว่าเป็นงานหยังก็บ่รู้รู้แต่ว่ามีคนหลาย
ครับ
คันสิว่าน้อยแท้ก็บ่แม่นดอกเด็กน้อยน่ะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่นำผู้ใหญ่เนาะก็คือก็ยังเป็นเด็กน้อยคือเก่านั่นล่ะ
ครับแม่นๆอยู่ครับ14ปีก็ยังน้อยอยู่
อืม แม่น
ครับ
อายุประมาณนี้ล่ะเพิ่นก็บอกเลข
ผีย่าเพิ่นมาหาแล้วบ่ครับผีย่า
โอ้ยงวดว่างหั้นเพิ่นมาหาอยู่มันหั้กบ่เข้าดอกฝันว่าไปหาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นพู้นล่ะเป็นบ้านแม่ของพ่อเนาะ
โอ้ฝันว่าได้ไปหาย่าอยู่
เพิ่น แม่นอยู่แต่ว่าเพิ่นบอกให้เก็บเพิ่นบอกให้เก็บเอาเพิ่นมีเข่งหยังดอกให้งวดว่างหั้นนี่
ครับ ครับ
เพิ่นให้มาเป็นเพิ่นว่าให้เก็บเอาเองเพิ่นว่าเจ้าของไปเก็บเอาสองหน่วย งวดว่างหันเดะ
ครับ
แต่ว่ามันบ่เข้านะ
แต่บ่เข้าเนาะ
เออแต่ว่ามันก็เป็นคู่มาอยู่มันมาออกเลขเป๋า
ครับ77 อ้าวงวดนี้อาจสิมา667ก็ได้เนาะครับ
อืม ค่ะ
โอ๊ย
FC แนวทางครับป่าบางออนของเฮาครับผู้เพิ่นที่มีเส้นครับเพิ่นนับถือปู่พญานาคครับศรีสุทโธของเฮานี่ล่ะครับ
จ้ะ
FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับป่าบางออนครับ
จ้ะ
มีจังไดอีกเพิ่มเติมให้ FC ครับ
มันก็ฝันส่ำนี้ล่ะเพราะว่ามันเป็นงวดนี้นะมันกำลังฝัน
มันกำลังสวรรค์เมื่อคืนนี่เนาะครับ
จ้า
ครับเลขก็กำลังออกไปครับก็มาตามด่วนของยินข่าวว่าฝันดีครับก็ต้องบ่พลาดครับเนาะคันถามมักเลขตัวนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเอาไปสิถามหยังแหน่ต้องมีสามดาว
จ้า จ้า
บ่าวแต้มถามอยู่บ่ครับ
บ่ บ่มีหยังค่ะ
อ้าวบ่ถามก็บ่เป็นหยังครับก็เอาตามนี่แหละครับเอายกตัวเลขให้นะครับ
ค่ะป้าบังออน
เลขสามตัวเลยครับ FC ตัวเลขของป่าบังออนครับ
จ้า
FC ป้าบังออนเนาะครับเป็นเด็กน้อยมาบอกครับก็ลองแคปหน้าจอไว้ลองเบิ่งครับ FC 667 667ครับ FC ประจำงวดวันที่16ครับประจำงวดวันที่16ตุลาคมพศ2568ครับกับป่าบังออนของเฮาครับ FC กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับมื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ